ครับ ลงครับ ขาดดีใจเรา
โอ้โห
ที่ประจำวัดเดิมนะในวันอาทิตย์ ไป วันเสาร์นะ เพราะฉะนั้นแล้ว ก่อนที่จะ ประชาสัมพันธ์จาก มหา ปัญญา ก็ ประตูวิหารเนาะ ก็ เราก็ ไปเป็นเจ้าภาพ นะเทศกันได้เลยนะซึ่งวันนี้นะก็ กำลังเป็นพระ มหาเทพ สุธรรมวาทีนะฮะวัดห้วยดั้งจังหวัดพิษณุโลกเป็นผู้แสดงธรรมเทศนาพระเวสสันดรชาดกในกัณฑ์ที่6เนาะคุณโยมเนาะนะ เป็นพระ เสียงมหาเสน่ห์ที่บรรดาญาติโยมนั้นได้สดับรับฟังพระธรรมเทศนา ในช่วงเย็นๆนะ6 โมงเย็นเป็นต้นไป เนาะสุดท้ายก่อนที่จะได้มอบไมค์นะให้ ประชาสัมพันธ์บอกบุญกับบรรดาญาติโยมแก่พระมหาคมสันกิติยาโน อาตมาภาพทั้งสองรูปนะก็จะขอ ยุติเสียงนะ กันไว้ก่อนด้วยเสียงที่ว่า เสียง พระนั้นคง ไร้ค่า แต่อยากให้ โยมยายโยมย่า ทำบุญ ทุกจุดได้ เห็น ยอมจ้า อย่าได้ประนามยามมี ถ้า หาก เรื่องพระเสี สิ้น พระองค์ ต้องกิน น้ำตา ขอถวายไม้ให้กับพระมหาคมสันติติยาโนเป็นผู้ประชาสัมพันธ์บอกบุญกับบรรดาญาติโยมต่อไปนมัสการอาเรียน กราบนมัสการครับ
พระครู โดนประหลอกอีกแล้ว พระครู ไปบอกว่าหุ่นสะอดสะองน่ะ แกก็ไม่ไปไหนเลยที่อีกเขาเนี้ยหุ่นสะอดสะองน่ะเนาะ ด้วยเดชพระพุทธรัตน์ ตัดราทุกข์ เจริญพรคณะสัตยาโยมญาติ จงมีสุขทุกสมัย ด้วยเดชพระธรรมรัตน์กำจัดภัย เจริญพรคุณโยม ทั้งหลายจงมีเดชใหญ่ปราบภัยเวร ด้วยเดชพระสังฆรัตน์ตัดโรคภัย เจริญพรคณะสัตยาสาธุชนโยมญาติทั้งหลายจงได้สางจากโศกโรคทุกข์เข็ญ กล่าวน้อมถวายความเคารพพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ถวายการต้อนรับสู่ณสถานมณฑลพิธีวัดพระแท่นศิลาอาสน์พระอารามหลวงครับ เจริญพรในยามบ่าย 15 นาฬิกาต่อไปนี้
ไอเปมันประมูล
ขอความเจริญสุขเจริญสี
เปมันประมูลเขาให้หาคนมันหาคนไม่ได้ ประมูลไปประมูล
เป็นมหาฤกษ์เป็นมหาชัยเป็นมหาจักร เป็นมหาปราชญ์ ด้วยการที่จะส่งสัญญาณประกาศว่า วันพุธที่ 28 มกราคมกำลังจะพากันกลับไปแล้วเนาะ อาตมาก็ขอกล่าวอวยพรผลแก่ญาติโยมพี่น้อง ทั้งหลายทั่วทุกคนตลอดจนเขานักและเฒ่าแก่ ว่าวันพุธที่ 26 มกราคมจะผ่านกำลังจะมาผ่าน เราไปเรายังไม่มวยมอด นับเป็นยอดความดีไม่ทิ้งแง่โอ้ยหลวงพ่อพระครูสุวรรณปทุมมากิจเป็นหัวหน้าสถานี เรือสำเภาแก้วเรือสำเภาทอง เกือบไปแล้วผม ประทุมจิตเกือบจะพูดบรรทมจิตไปแล้ว พระเดชพระคุณหลวงพ่อ เอาผมลืมวัดนะ วัด พระสุทธาวาสจังหวัดปทุมธานีมากด้วยศรัทธา อนุโมทนาบุญกับพระนางสุธรรมาโดยผ่านสุวรรณมัจฉา นำพาปัจจัย อนุโมทนาครบรอบ19 ปี พระอารามหลวงหลวงพ่อได้ยินว่าเจ้าภาพละ190 บาทให้สแกนได้เลยหลวงพ่อบอกมีเงินสดอยู่500ก็เลยนำไปติดโน่นเอาไปติดเอาไปต่อเข้ากับสำเภาแก้วสำเภาทอง ที่เห็นเสากระดงดูเด่นสายละโยงระเยงอยู่ระยอบระยอบ แล้วก็สายระโยงระเยงอยู่ระยอบระยอบเพราะฉะนั้นแล้วสายลมไม่สามารถจะพัดพาออกจากฝั่งได้ ก็อาตมาภาพชั่วโมงที่นาชั่วโมงเวลา 15 นาฬิกาเป็นต้นไปจึง เจริญพรคุณโยมมาเป็นเจ้าภาพกลางสำเภากลางใบสำเภา แก้วสำเภาทองจะได้รอยล่องสู่ทิพยอาจ เป็นปริมณฑลศาลาใหญ่ณสถานที่นั้นมีต้นปาริชาติ อยู่หน้าศาลาใหญ่เพื่อรับศรัทธาผู้ที่ใฝ่ในกุศล สร้างบุญกุศลอันยิ่งใหญ่อาทิเช่นร่วมกันเป็นเจ้าภาพโบราณหลังคาพระอารามหลวง หลังคาพระวิหารพระอารามหลวง จ้า วันนี้ก็จึงเจริญพรตั้งเป็นกระทู้ตั้งเป็นกระทู้ แต่ไม่ใช่หูกระทะนะ สนอะไรก็สนได้ไอ้ที่สนไม่ได้ก็จมูกคน นี่แหละ นะเพราะฉะนั้นแล้วจึงเจริญพรร่วมทอดปะป่าศรัทธามหากุศลพา สำเภาแก้วสำเภาทองลำนี้ลอยละลองละลิวละลิว นะแต่ยังไม่แลลับนะ ลอยอยู่ระริวระริวยังไม่แลลับสำหรับคณะศรัทธามากันใหม่ เจริญพรสายทานศรัทธาศรัทธาทั่วทุกถิ่นที่ วันนี้เรามาสะสมบ่มบุญทรัพย์กันนะองค์พระองค์ทศพลได้ตรัสไว้สี่ประการ ประการที่หนึ่งว่าให้ใช้หนี้เก่าเสีย ประการที่สอง ทิ้งเหวไป ประการที่สามฝังดินไว้ ประการที่สี่ใช้หนี้ใหม่ไป นั่น วิธีการจำแนกแยกสมบัติโดยประหยัดมัธยัสถ์หายสงสัย มัจฉริยะแปลว่าตานีอย่าให้มีจิตใจ นะ วันนี้เจริญพรมาฟังเทศเทศนาในป่าน้อยน้อยจุละจุละแปลว่าน้อยเด้อ นะป่าน้อยน้อยวันนี้ นะมานั่งฟังพระธรรมเทศนา เพื่อพี่เสรีลูกสว่าง จะอนุโมทนานะ เดี๋ยวแบ่งกับโยม พ่อใหญ่สุทิน คนละหวี จ้านี่ดีจังเลยนะ นักพิธีกรนักโฆษกขาดไม่ได้มะระกอสุกกับกล้วย มันจะช่วยได้ดีเอ้าพระมหาธเนศ สุธรรมวาทีสหธรรมิกกันเองนี่แหละนะ เป็นองค์พระธรรมกถึกแสดงในพระสัทธรรมเทศนากันที่หก นามว่ากันจุลพล จะ ในเวลาประมาณ20จะมีพิธีกร จะมาอธิบายจะเอาละเข้าสู่ประตูบุญโยมถอยหลังกลับมาก่อนแต่ไม่นั่นดอกไม้โพนะมาปักข้างล่างก่อน จุดเทียนธูปบูชาพระกันข้างล่างนะข้างบนไม่มี